รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้มอเตอร์ไซค์ในการรับชม
เอาไปไปไป Let's go Let's go แจ๋วแจ๋ว โอเคครับเบิร์ดครับ ทีมงาน ขนเข่า จัดไป
ลำเบิกฟ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้องสู้กูสู้คนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลำเบิกฟ้าพี่น้องครับ มื้อนี้ลำเบิกฟ้ามีภารกิจครับผม ภารกิจของเขาก็คือ ไปเกี่ยวข้าวนาบังอั๋น นะครับตอนนี้ก็ เวลากับ ใกล้เที่ยงแล้วครับ หัวตาตื่นครับไปสวยจักหน่อยครับ ทีมงาน โจบั้งไฟล้านกะยุพุ่นครับ บังอั๋นกะยุพุ่นแล้วครับแต่ว่าลำเบิกฟ้ากำลังออกไปครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องออกไปพร้อมกันตอนนี้เลยครับ Let's go เอาไปไปไป เดินทางไปนาบังอั๋นครับผมเดินทางไปนาบังอั๋นครับใกล้ฮอดแล้วครับ Let's go Let's go โอ้ย ลงทางดังนะน้อยเนาะ ไปกันเลยครับผม
A few moments later.
โอเคครับพี่น้องครับ ถึงนาบังอั๋น เป็นที่เรียบร้อยครับ พูนกับรถเกี่ยว พูนครับรถเกี่ยว นะครับ นี่ครับ ทีมงานดาบโจบั้งไฟล้านกำลังแก่ข้าวอยู่ครับ พ่อแก่ หรือว่าบังอั๋นของเขาแบบงอยทางหลังมา จัดไปจัดไป ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ แข็งแรงแข็งแรงกว่านี้แข็งแรงกว่านี้ นี่ครับ รถเกี่ยวแล้วไปเนี่ยพ่อแก ไปนะพุ่นเดี๋ยวประเดี๋ยว น้ำนี่เรียบร้อยครับ ทีมงานขนเข่า สุดจัดประหลัดบอกครับ
งานสายสี่
ติดต่อได้ครับ ผ่านทางช่องทางช่องคลอดอย่างเดียวครับ
โอ้ เลี้ยงมางานเดี๋ยวแก
จัดไปครับเดี๋ยวรอไปอีกเบื้องหน้าอีก ฝั่งหนึ่งครับ เรียบร้อยครับฝีมือ เกือบเต็มรถครับ เอาขึ้นไปใน5 นาที จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ครับ ของชูกำลัง
โฆษณาต้องเข้าแล้วเนี่ยคาราบาว ออกไป
เดี๋ยวจะไปต่อแล้วครับ
ออกไม่ได้
ไปครับเจ้าอยู่อันคุณที่เก่าเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่ง เอกวันตัวแรง ของลำเบิกฟ้าครับ ว่าหันคำยกล้อมา <laughs> นี่ครับผม นี่ ว่าหัน คำยกล้อบูหิดินซ้ายมาครับ อันนี้ บางโค้นหนานี่ใส่บ่ได้นะครับเพราะยกล้อดูจะแตกครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเดินทาง ไปนะอีก ท่งนึงครับอีกฝั่งนึงครับ สตาร์ทเครื่อง ลองคันเร่งอย่างน้อยครับลองคันเร่งอย่างน้อย นี่ตัวแรงเลยนะ พร้อมนะครับ ไปครับเอา โอ้ เกี่ยมซ้นเพิ่นครับว่า เกี่ยมประสานงานกันครับผมถ้าเราถ่ายคลิปไหน ไปเลยครับไป go go มือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่งขับรถครับ ให้ตัวบลมมา <laughs> กินซ้ายเนาะ เอาขึ้นนะครับ เจอแล้ว เจอแล้ว นำดากทันแล้วครับ กระบะคันนี้โจบั้งไฟล้านเป็นคนขับครับ แต่ว่า รถไถคันทางหน้า บังอั๋นเป็นคนขับครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบังอั๋น เดี๋ยวแซงไป นี่ครับ คันนี้ครับ บังอั๋นเป็นคนขับครับ แจ๋ว แจ๋ว เข้าป่าเสยวะ โอเคครับ รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยว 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 Let's go ไปเลยครับ
8 ปีผ่านไป
โอเคครับ สามสหายขายข้าวครับผม บั้งไฟล้านเป็นคนขับครับ บังอั๋นครับ เฮาสินำข้าวไปขายแบบนี้เด้อ เอาเงินมาซื้อเหล้าสแต็กมันเบิดครับ ข้าวไปขายแล้วไปเกี่ยวไฮ่นั่นต่อครับ ฝั่งทุ่งพุ้นครับ นาพุ้นครับ Let's go โอเคครับ ถึงหม่องขายข้าวที่เรียบร้อยครับ นอนรอครับ นอนรอ นอนรอ เดี๋ยวให้เพิ่นลงข้าวให้ครับ แจ๋ว ทีมงานกำลังลงข้าวครับ เฮาก็นอนถ่าสบายใจเฉิบ เพราะว่าเฮาเริ่มสิฟุยๆ แหน่จักหน่อยครับ <laughs> ก็ปล่อยทีมงานเขาเจ้าลงข้าวไปครับ เดี๋ยวขายข้าวรอบนี้เสร็จก็กลับเข้าไปครับ ไปเกี่ยวอีก ไปเกี่ยวอีกครับ นาบังอั๋น น่าจะแล้วก็ประมาณช่วงบ่ายๆ แลงๆ พู้นล่ะครับ ก็สิเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จนี่ เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบก็แล้วกันครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ บ้านนอกคอกนาเฮา อีสานบ้านเฮา ลูกอีสาน ลูกชาวไร่ชาวนาครับ ฮอดยามนาก็ต้องกลับมาเฮ็ดนาครับ ผู้ใดสะดวกก็กลับมาเฮ็ดนา ผู้ใดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังครับ จ้างคนเฮ็ดเอา <laughs> นี่แหละครับ นี่คือลูกอีสานที่แท้จริง 100% ครับ หนักเอาเบาสู้อย่างเดียวครับ เพราะว่ามันคือหน้าที่ของเฮาครับ โอเคครับ หลังจากที่ลงข้าวนี่เสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ จวด เฮ้ย
ที่ไหนนะ เอารถไปจอดเนี่ย
นี่ครับ บรรยากาศมาเกี่ยวนา นาห้วยครับ นาบังอั๋นครับ ได้แมงดาครับ ตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับ รถขนข้าวครับ จากดาบโจบั้งไฟล้านครับ พลขับ นี่ครับบรรยากาศ ปู๊นครับ เข็นขึ้นไปตากลานพุ้นครับ ขอบสระ เกี่ยวขึ้นมา ใส่รถเกี่ยวขึ้นมาครับ แล้วก็มาถ่อนใส่รถไถ แล้วก็ไปเทลงลานครับ เพื่อสิตากครับ ท่งมื้อเช้านี่เฮาเอาไปขาย นี่ครับ บรรยากาศ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางเข้าบ้านครับไปหาจวดครับ โชเฟอร์โดย บังอั๋นครับ จวดยาวๆไปครับจวดยาวๆไป
เมาบ่เนี่ย
เมาวันนี้ต้องเมา จวดครับจวดครับจวด เกี่ยวข้าวแล้วครับผม เดินทางเข้าบ้านครับวันนี้ ไปจวดต่อ ยาวไปยาวไป ฮอดบ้านเลยครับผม เอารถเครื่องลงมาดิเนี่ย
กูขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
นี่ครับ
ถอยเขาก็ได้
ฮะ
กูถอยเขาก็ได้ เฮ้ยเสียอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเสียง ทีมงาน
ไม่มาไหนกู
ที่แท้ทรู
เอาภาษี รถไปเลยเกียบไง
Let's go จัดไปจัดไป
เดินทางต่อครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจวดกันจักหน่อยครับ มื้อแลงเฮา บรรยากาศนี่แหละครับ บ้านเฮากับส่ำบ้านเฮานั่นล่ะ Let's go. เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงครับผม เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝากไว้คิด
โอเคครับ หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวนาบังอั๋นเสร็จสิ้นแล้ว ภารกิจแล้วนะครับ เฮาก็เข้าบ้านเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้เนาะนะครับ เบิดภารกิจเฮามีส่ำนี้นะครับ รอติดตามคลิปหน้าว่าสิไปม่วนทางใดนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ที่ติดตามนะครับ คลิปของเฮาครับ เนื่องจากบ่ได้ลงคลิปดุนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ยากข้าวยากนาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็สิกลับมาลงคลิปทุกมื้อปกติก็แล้วกัน สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับทีมงานลำเบิกฟ้านะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกลนะครับ อยู่กรุงทอกกรุงเทพฯ คิดฮอดบ้านนะครับ ก็อย่าลืมเปิดช่องลำเบิกฟ้านะครับ ฝากติดตาม ราตรีสวัสดิ์ แจ๋ว